Coding ง่ายกว่าที่คิด พิชิตยุคดิจิทัล
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นับเป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีได้เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปอย่างรวดเร็ว เรากำลังเข้าสู่สังคมที่ผันผวน ความก้าวหน้าดังกล่าวจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เด็กและเยาวชนไทยควรมีความรู้ coding เพื่อปรับตัวในโลกปัจจุบัน และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในอนาคตเมื่อเติบโตขึ้น คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช หรือที่รู้จักกันในสมญานามคุณหญิง coding รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเทคโนโลยี จึงได้ส่งเสริมให้ coding เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนทุกระดับชั้น โดยเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ภายใต้แนวคิด All for Coding การเรียน coding ของประเทศไทยไม่ได้ให้ความสำคัญแค่การสร้างโปรแกรมเมอร์อีกต่อไป แต่ coding ยังสามารถช่วยให้เด็กๆมีทักษะการคิดวิเคราะห์เป็นระบบ และสามารถเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น โดยก่อนการดำเนินการ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดกับตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น ที่ให้นักเรียนเริ่มเรียน coding ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษา และประสบความสำเร็จจึงยิ่งเพิ่มความมั่นใจในผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น Coding for All ของไทยยังเอาใจเด็กๆ ด้วยการให้อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาสอน เพื่อเพิ่มความสนุกให้กับบทเรียนที่อัดแน่นไปด้วยสาระ ให้การเรียนรู้เป็นเรื่องน่าสนุกและสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของพวกเขาอีกด้วย
อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ coding เพิ่มเติมได้ที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ OBEC นะคะ